สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DooNoob Channel ในเกม Escape from Tarkov Quest วันนี้นะครับจะเป็นของ Therapist ชื่อ quest ว่า Operation Aquarius Part 1 นะครับ ซึ่ง quest นี้ก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องมีในภารกิจนี้นะครับ ก็คือลูกกุญแจที่ชื่อว่า Dorm Room 206 Key นะครับ ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนได้ที่ตัว NPC Therapist เลยนะครับ ก็คือดอกนี้ สิ่งที่เราจะต้องใช้แลกก็คือ Meds นะครับจำนวน 7 ชิ้น แต่ถ้าใครเลเวล 15 แล้วสามารถซื้อที่ Flea Market ได้เลยนะครับ ประมาณ 5,000 เนี่ยผมซื้อเลยละกัน แต่ไอ้กุญแจดอกนี้นะครับยังสามารถหาได้จากการยิง Scav นะครับใน map ที่ชื่อว่า Custom นะครับ หรือว่าหาจากแจ็คเก็ตหรือว่าชั้นเอกสารใน map ได้เลยนะครับ แต่เราไม่ทำเพราะเราจะซื้อกุญแจนี้ไปเปิดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ map Custom กันเลยครับผม เมื่อเราเข้ามาใน map Custom แล้วนะครับ จุดที่เราจะต้องไปนะครับก็คือ Dorm 2 นะครับ ซึ่งอยู่ตาม map นี้เลย เราก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ เพื่อใช้กุญแจที่เราได้ซื้อมานะครับ เปิดเข้าไปในห้อง ตึกจะอยู่ด้านขวามือผมนะครับ เป็นตึก 2 ชั้นนะครับ ไอตึกอันนี้ไม่ใช่นะครับ ด้านซ้ายมือ เมื่อวิ่งเข้ามาในตึกแล้วนะครับ เราก็ ขึ้นบันไดไปได้เลย ห้องจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าเราขึ้นมาชั้นที่ 2 แล้ว เราก็ใช้กุญแจไขเข้าไปเลย เมื่อเรา locate ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นอันสิ้นสุดแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหนีออกจาก map นี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราตายเราก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม